สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำต้มจืดตำลึงกระดูกหมูอ่อนนะครับ บอกเลยว่าสดร้อนๆคล่องคอมากๆนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน วัตถุดิบอย่างแรกของเราเลยก็จะเป็นตำลึงนะครับ ก็ได้มาจากริมรั้วข้างๆบ้านเลยนะครับ ตามด้วยกระดูกหมูอ่อนนะครับ ก็ใช้อยู่ที่หนึ่งเส้นนะครับเพื่อนๆ ก็หั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยสามเกลอก็จะมีกระเทียมพริกไทยแล้วก็ รากผักชีนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาตั้งหม้อนะครับ เมื่อน้ำร้อนแล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปได้เลยครับ ขั้นตอนนี้เราก็รอน้ำมันเดือดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตัวกระดูกหมูก็จะคายฟองออกมา เดี๋ยวเราจะมาตักฟองกันต่อไปครับ เมื่อน้ำมันเริ่มเดือดขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็นำทัพพีนะครับ มาตักฟองออกแบบนี้เลยนะครับ ตักไปสักพักจนฟองหมดนะครับ น้ำก็เดือดได้ที่พอดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสชาติกันครับ ก็เตรียมนำสามเกลอมาเลยนะครับ ใส่สามเกลอลงไปได้เลยครับ มีกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีตำละเอียดนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ น้ำตาลทรายสักเล็กน้อยครับเพื่อนๆ ตามด้วยซีอิ๊วขาว เราก็จะต้มต่อไปเรื่อยๆให้หมูมันนิ่มนะครับ เราก็จะใช้เวลาอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะครับ ระดับไฟอ่อนนะครับ ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ เราก็ลองชิมรสชาติดูเลยนะครับ ว่ากลมกล่อมได้ที่หรือยังนะครับ ขาดอะไรก็สามารถเติมลงไปได้นะครับ รสชาติของแอดก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็เนื้อหมูของเราก็นิ่มได้ที่แล้ว เราก็ใส่ตำลึงลงไปได้เลยนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ที่สักหนึ่งนาทีก็ได้นะครับ ต้มให้ตำลึงเราสุกนะครับ เมื่อตำลึงเราสุกแล้ว ก็สามารถปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ นี่นะครับ ตำลึงเราก็ได้ที่แล้วก็ปิดแก๊สลงไปได้เลยนะครับ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมถ้วยสวยๆ พร้อมรับประทานกันแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบกระดูกหมูอ่อนก็ลองเปลี่ยนมาเป็นซี่โครงหมูก็ได้นะครับ หรือไม่ก็เป็นบะช่อก็คือจะเป็นหมูสับนะครับ ที่ปั้นเป็นกลมๆนะครับ ที่เอาไปใส่ในต้มจืดก็จะเป็นบะช่อนะครับ อันนั้นก็อร่อยเช่นกันนะครับ ก็ลองเปลี่ยนกันดูได้นะครับ ก็ วิธีทำก็เหมือนกันเลยนะครับ และถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองทำเมนูนี้ทานก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆลองนำเมนูนี้ไปทำตามกันดูได้นะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ